นี่นะครับ สุดเขตด่านเจดีย์สามองค์ มีตู้ ATM นะ มันก็จะมีของขายตลอด ทางนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับตรงที่ไปสะพานมอญ นี่ข้าวพม่านะ
ถามดูได้นะคะสร้อยข้อมือหยก
จะมีของขายเยอะมากเลย
แหวนหยก หยกทับทิมพี่ พลอยแทเงินแถกำไรหยกก็มีค่ะ
จะมีขายหยกด้วยกำไรด้วย นะครับ แวะมาเที่ยวได้ ตลาดก็จะมีนะครับ ก็มีตลาดล้อมรอบเลยนะ ยาวนู่น เดี๋ยวเราก็ค่อยเดินไปนะฮะ เนี่ยเราก็จะมีของขายตลอดเลย ส่วนมากก็จะมีหยกพม่า ขาย
มีนะคะ มีให้ชิมค่ะ
มีเหล้ามีอะไรด้วย นะครับ ดูกันแค่นี้เนาะ นะครับ